สถานีกินอยู่เป็นสาระการใช้ชีวิตรอบด้าน three sixty degree tips of life here.
ร้อย plus พอดแคสต์ที่จะชวนคุณไปค้นหาความลับในการมีสุขภาพดี และชีวิตที่ยืนยาวไปด้วยกัน
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ก็ยังพูดคุยกันต่อถึงเทโลเมียร์เรายังอยู่บนหนังสือ The Telomere Effects จาก Professor Elizabeth ที่ ได้รับรางวัลโนเบล สาขาการแพทย์ในเรื่องของการค้นพบ เทโลเมียร์แล้วก็เทโลเมอเรส วันนี้เราก็จะเจาะลึกเข้าไปใน ลึกๆของหนังสือ ที่ คุณอลิซาเบธก็จะได้เขียนถึงสิ่งที่มีผลให้ เทโลเมียร์สั้นลงแล้วเป็นสิ่งที่ บางทีเราก็ไม่เคยจะคาดคิดนั่นก็คือ ในเรื่องของสุขภาพจิต ความเครียดการวิตกกังวลต่างๆรวมถึง การวิตกกังวลและก็สุขภาพจิตที่ที่เข้าขั้นจะเรียกว่าแย่ที่สุด จะอยู่ในสภาวะที่ทางการแพทย์จะเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นโรควิตกกังวล บางครั้งในสังคมอย่างอย่างสังคมเมืองในปัจจุบันเนี่ย หลายๆคนก็จะมีภาวะที่เรียกว่าเบื้องต้นก็จะเป็นภาวะใน ส่วนของการเป็นโรคที่เรียกว่าโรควิตกกังวล จนกระทั่งอาการที่ร้ายแรงจนถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้าก็จะมี ผลกระทบบางครั้งก็ ต่อสุขภาพอย่างเฉียบพลัน หมายความว่า บางครั้งเพียงชั่วข้ามคืน จากคนที่ปกติดีๆเนี่ยกลายเป็นผมขาวเลยเราก็คงเคยเห็น หรือตื่นขึ้นมาเช้าอีกวันหนึ่งมีอาการป่วยอย่างรุนแรงมี ผื่นขึ้นตามตัว หรือขณะที่ เรากลัวแล้วก็วิตกกังวลอย่างรุนแรงเนี่ย อาการซึมเศร้าก็จะทำให้ กินอาหารไม่ได้นอนไม่หลับแล้วทำให้อาการเจ็บป่วยต่างๆมีผล มากขึ้น รวมกระทั่งถึงไม่อยากที่จะพบปะผู้คนออกสังคมแล้วเราก็คงเคยได้ยิน ภาวะสุดท้ายของการซึมเศร้าที่ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นก็คือ โดยเฉลี่ยก็จะมีการคิดสั้นและพยายามที่จะฆ่าตัวตาย นั่นก็เป็น ภาวะที่ร้ายแรงของ โรคซึมเศร้า เพราะว่าเบื้องต้นที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็น จะเรียกว่าโรควิตกกังวลก็ได้ก็คือ ถ้าจะมองไปก็คืออะไรจะเป็น ตัวกำหนดว่าจะเป็นไครทีเรียเป็นสิ่งที่กำหนดว่าเราเริ่มเข้าข่ายที่จะเป็นโรควิตกกังวลแล้ว ในหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่า มีผู้หญิง อยู่คนหนึ่งเขายกตัวอย่าง การที่เป็นโรควิตกกังวลหมายความว่าเราวนเวียนอยู่กับความคิดแล้วก็เหตุการณ์นะซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเป็นเวลายาวนานอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อยู่ตลอดเวลานั่นก็คือการที่เราอาจจะเป็นถูกเข้าข่ายว่าเป็นโรควิตกกังวลเขาก็ยกตัวอย่างผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมถนน แล้วก็รอลูกชาย กลับบ้านรับลูกชายกลับบ้าน เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นห่วงว่าลูกชายเนี่ยหลังจากเลิกเรียนก็จะไปซ้อมกีฬาซ้อมเบสบอล เขาก็จะเป็นห่วงแล้วก็วิตกกังวลทุกวันว่าลูกชายจะได้รับบาดเจ็บจะได้รับอันตรายจะหกล้มโดนลูกฟุตบอลลูกเบสบอลมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมเดินทางมาจะเป็นยังไงไหมจะปลอดภัยไหม แล้วเขาก็วนเวียนอยู่กับความคิดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันระหว่างที่รอ รับลูกที่กลับมาจากโรงเรียน เขาก็ เข้าไปปรึกษาจิตแพทย์ จิตแพทย์เองก็ สรุปแล้วก็วินิจฉัยออกมาว่าเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ เป็นการวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรควิตกกังวล ก็จะถือว่าเป็นหัวข้อใหม่แล้วก็เป็นมาตรฐานในการ ขีดเส้นของการเป็นโรคเจ็บป่วยทางจิต ซึ่งโรควิตกกังวลเนี่ยเป็นโรคเบื้องต้นที่จะเปรียบเทียบกับโรคทั่วไปก็จะเหมือนกับโรคไข้หวัด ที่คนมักจะมีอาการที่เป็นหวัดอยู่บ้างตลอดเวลาแต่คงไม่มีใครเป็นหวัดทุกวันแล้วก็วิตกกังวลซ้ำๆอยู่กับเรื่องทุกวันอย่างเช่น ผู้หญิงคนนั้น ที่ในหนังสือยกตัวอย่างว่าเธอวิตกกังวลว่าลูกจะปลอดภัยไหมทุกวันแน่นอน บางคนก็อาจจะวิตกกังวลได้ถ้าเกิดลูกอาจจะกลับเลท กลับไม่ตรงเวลาในสัปดาห์หรือบางวันในรอบเดือนแต่คงไม่ใช่ว่าจะต้องวิตกกังวลแบบนั้นอยู่ทุกวันซ้ำๆซ้ำๆคุณอลิซาเบธก็เข้าไปทำการวิจัยถึงความเกี่ยวพันกับ เทโลเมียร์ก็พบว่าคนที่มีแนวโน้มที่เป็นโรควิตกกังวลคือเราไม่ต้องพูดถึงคนที่เป็นโรคซึมเศร้าถึงภาวะซึมเศร้าเอาแค่เป็นโรควิตกกังวล ก็จะมีแนวโน้มที่จะมีเทโลเมียร์ที่สั้นลงเมื่อมี เทโลเมียร์ที่สั้นลง ก็ชี้ชัดว่าจะทำให้ มีอัตราการเสื่อมของเซลล์ที่เสื่อมสภาพลงไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ ทำให้เซลล์ที่สำคัญก็คือเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน drop ลงไปแล้วทำให้สามารถที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย นั่นคือความสัมพันธ์กับภาวะเริ่มต้นของการวิตกกังวลอยู่กับอาการซึมเศร้าอยู่ตลอดเวลาปัจจุบันนี้ที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้ามีมากกว่าสามร้อยห้าสิบล้านคนทั่วโลกที่ประสบภาวะนี้ แล้วก็ยังมีการวิจัยที่ได้รับการยืนยันจากประเทศจีนเป็นการวิจัยขนาดใหญ่พอสมควรนะจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและมหาวิทยาลัยฉานกิงของไต้หวัน ที่มีการ วิจัยแล้วก็พบว่าการวิจัยจากผู้หญิงจีนจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คนแล้วก็พบว่าผู้หญิงที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าจะมีเทโลเมียร์ที่สั้นลง คนที่มี ภาวะซึมเศร้า คล้ายกับมีความวิตกกังวลจะแสดงปฏิกิริยาความรุนแรง มากกว่า ซึ่งภาวะซึมเศร้าก็จะรุนแรงกว่า แล้วก็จะมีเวลาระยะเวลาที่นานขึ้นแล้วก็เทโลเมียร์ก็จะสั้นลง มากขึ้นกว่าด้วย นั่นก็เป็นอีกงานวิจัยหนึ่งที่ยืนยันถึงสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยนั่นก็คือความเครียดนั่นเอง แล้วก็มีผลของงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่เนเธอร์แลนด์ ที่มีกลุ่มเข้าวิจัยอยู่สามกลุ่มด้วยกันก็คือ กลุ่มคนที่มีภาวะซึมเศร้าที่มีระยะเวลายาวนานกว่าสิบเดือน แล้วกลุ่มที่มีภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลที่มีระยะเวลาเพิ่งเริ่มต้น ยังไม่ถึงสิบเดือนก็หมายความว่าเขาอาจจะมีเรื่องที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจที่ทำให้เกิดภาวะที่วิตกกังวลเนี่ยยังไม่ถึงสิบเดือนแล้วก็กลุ่มที่ไม่ได้มีภาวะที่เป็น โรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวล สิ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้ค้นพบก็คือ เลขสิบเดือนก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญหมายความว่ากลุ่ม คนที่มีโรควิตกกังวลมีภาวะวิตกกังวลและโรคซึมเศร้าที่ยังไม่ถึงสิบเดือน จำนวน ความยาวของเทโลเมียร์ไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงในทางที่สั้นลงเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้มีความวิตกกังวลในขณะที่ กลุ่มคนที่มีภาวะวิตกกังวลซึมเศร้าเป็นระยะเวลายาวนานกว่าสิบเดือน งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ชัดว่าเทโลเมียร์ได้ สั้นลงอย่างชัดเจนนั่นก็หมายความว่าร่างกายเรายังมีภูมิต้านทานอยู่ใน ระยะเวลาหนึ่งระดับหนึ่งเมื่อเลยจุดจุดหนึ่งไปก็จะมีผลกับเซลล์มีผลกับการเสื่อมสภาพของเซลล์ นั่นคือระยะเวลาที่เรียกว่าสิบเดือนที่เนเธอร์แลนด์ได้ได้ศึกษาตัวนี้ออกมา แล้วสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือนักวิจัยก็ค้นพบอีกว่า ส่วนเทโลเมียร์ที่สั้นลงในสมองที่สั้นลงเป็นอัตราที่มากกว่าเซลล์สมองส่วนอื่นๆมี แน่นอนเซลล์สมองเนี่ยสั้นลงแต่เซลล์สมองในส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นเซลล์สมองที่คอยดูแลที่เกี่ยวพันกับภาวะเรื่องวิตกกังวลและความเครียดจะสั้นลงมากกว่าปกติ งานวิจัยก็เลยเอาไปทดลองในหนูทดลองแล้วก็พบว่า ฮิปโปแคมปัส ของสมองและการเติบโตของสมองของเจ้าหนูเนี่ยที่ได้รับความเครียดทำให้เซลล์สมองตรงนี้มีการสั้นลงเป็นพิเศษก็จะทำให้ ความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีก นั่นก็หมายความว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นโรค วิตกกังวลและความเครียดที่อยู่ในระยะเวลานาน ก็จะทำให้การวิตกกังวลและก็ความเครียดและโรคซึมเศร้าเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ สมองในส่วนที่มีผลกระทบกับเรื่องนี้ก็จะเซลล์ก็จะเสื่อมสภาพลงทำให้เขามีอาการที่แย่ลงไปอีก นั่นก็เป็นสิ่งที่ ค้นพบว่าทำไมคนที่เป็นโรคซึมเศร้าจึงมีอาการมากขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆเซลล์ส่วนนั้นก็จะถูกทำลายแล้วก็เสื่อมสภาพลง แต่งานวิจัยก็ค้นพบ สิ่งที่ขัดแย้งแล้วก็ย้อนแย้งกันอีกว่า ถ้าเราติดตามหนังสือเล่มนี้มาเราจะรู้ว่าสารเคมีหรือเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเทโลเมอเรส ที่ร่างกายเรา หลั่งออกมาในเซลล์บางประเภท ใน ในกลุ่มคนบางกลุ่มในกิจกรรมบางกิจกรรมในอาหารบางอาหาร เทโลเมอเรสมีส่วนที่ทำให้การลดลงของ เทโลเมียร์เป็นไปได้ช้าลงหรือบางครั้ง อาจจะทำให้เทโลเมียร์เสื่อมสภาพ ในเซลล์บางเซลล์อย่างเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์ เทโลเมอเรสก็จะเข้าไปหล่อเลี้ยงทำให้สเต็มเซลล์มี ขาของเจ้าเทโลเมียร์เนี่ยยาวอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งบางคนยังพูดว่าถ้าเราสามารถควบคุมเทโลเมอเรสได้จะทำให้ เทโลเมียร์เนี่ยไม่หดสั้นลงหรือยาวขึ้นได้ก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยเป็นอมตะเซลล์จะเป็นหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้ค้นพบที่ย้อนแย้งก็คือว่าเมื่อสมองเมื่อเซลล์คนที่เผชิญความเครียดอย่าง ร้ายแรงในระยะเวลายาวนานเทโลเมียร์สั้นลงแต่ร่างกายมนุษย์ก็มหัศจรรย์ก็หลั่งเจ้าฮอร์โมนตัวที่เรียกว่าเทโลเมอเรสขึ้นมาเป็นจำนวน มากกว่าปกติ โดยถ้าเรามองในเจตนาของธรรมชาติก็เพื่อที่จะเข้าไปซ่อมเพื่อไปชะลอไม่ให้ ขาของเทโลเมียร์ที่ถูกทำลายลงไปจากส่วนนั้นเนี่ย ถูกทำลายลดลงไปในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่ ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้หมายความว่า ขณะที่มีเจ้าเทโลเมอเรส ฮอร์โมนเอนไซม์ตัวนี้ออกมาเจ้าเซลล์ที่ถูกทำลายเจ้าขาของเทโลเมียร์ที่หดสั้นลงก็ยังหดสั้นลงไปในอัตราส่วนที่ มากอยู่ดี แต่ถ้าอยู่ในระยะเวลายังไม่เกินสิบเดือน ธรรมชาติก็ยังช่วยประคอง ไม่ให้เทโลเมียร์ตัวนี้หดสั้นลงไป นั่นก็เป็นสิ่งที่เราก็ อาจจะเป็นแนวทางในการที่เราเริ่มเผชิญกับปัญหา เราพยายามหาทางออกแล้วก็ ออกจากวังวนของที่จะ สภาพจิตที่จะพาเราดำดิ่งไปในชีวิตที่ เต็มไปด้วยความเจ็บป่วย ที่จะตามมันที่เราคาดไม่ถึง แล้วกลุ่มนักวิจัยกลุ่มนี้ก็ยังค้นพบ ผลงานวิจัย ที่ ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ เขาเข้าไป วิจัยแล้วก็วัดความยาวของเทโลเมียร์ที่สั้นลงในกลุ่มที่ กลุ่มผู้ที่ได้รับความ กระทบกระเทือนทางด้านจิตใจอย่างรุนแรง หมายความว่าบางคน มีเหตุที่ทำให้ตัวเองต้อง มีความวิตกกังวลความเครียดอย่างรุนแรงจะเรียกว่าช็อกอย่างเช่นการสูญเสีย บุคคลในครอบครัวเป็นที่รักไปอย่างกระทันหัน บางคนจะต้อง ประสบกับอุบัติเหตุที่จะต้องพิการบางคนที่มีเหตุที่ทำให้ตัวเองเรียกว่าช็อกอย่างรุนแรงที่ทำให้ตัวเองต้องกระทบทางด้านจิตใจ งานวิจัยก็พบว่า แน่นอนเป็นไปตามคาดหลังจากมีเหตุการณ์รุนแรงที่เข้ามากระทบกระเทือนสภาพจิตใจ การวิตกกังวลและก็ความเครียดของร่างกายก็จะกดดันทำให้เทโลเมียร์เนี่ยหดสั้นลง แต่นักวิจัยกลุ่มนี้ก็ทำการทดลองแล้วก็วิจัยในมนุษย์แล้วก็หนู เมื่อระยะเวลาผ่านไปในระยะเวลาหนึ่ง ในนี้บอกติดตามถึงห้าปีก็จะค้นพบว่า เจ้าเทโลเมียร์ที่หดสั้นลงไป ธรรมชาติก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันว่า จะหลั่งสารที่เรียกว่าเจ้า Telomere ออกมาคอยฟื้นฟูแล้วก็คอย ซ่อมแซมย่นระยะเจ้าเทโลเมียร์ ออกมามากแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปจากกลุ่มที่ได้รับผลกระทบที่ช็อกอย่างรุนแรง เมื่อระยะเวลาผ่านไปห้าปีเขาติดตาม เหมือน ขาของเจ้าเทโลเมียร์ก็กลับฟื้นตัวแล้วก็ยาวขึ้นได้ ก็หมายความว่าหลังจากที่เราปรับสภาพจิตใจ ที่เรากระทบกระเทือนอย่างรุนแรงที่ร่างกายช็อกแล้วก็หดสั้นลงของเทโลเมียร์ถ้าเราไม่ได้จมอยู่กับ สิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนกับเมื่อเราสูญเสียคนที่เราเป็นที่รักในครอบครัวไปเมื่อเราทำใจได้ปรับตัวได้ เวลาค่อยๆเยียวยาเข้าไปร่างกายเองก็มหัศจรรย์ก็เชื่อมแล้วก็ซ่อมแล้วก็ยืดเจ้าขาเทโลเมียร์ตัวนี้ กลับขึ้นมาได้ งานวิจัยตรงนี้ก็ทำให้ค้นพบ บางสิ่งบางอย่างที่เป็น จุดประกายว่า เจ้าเทโลเมียร์เนี่ยสามารถที่จะซ่อมแล้วก็ยืด ความยาวของมันขึ้นมาได้ ก็เขาก็ค้นพบว่าระยะเวลาเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลยห้าปีขึ้นไปเจ้าเทโลเมียร์ก็จะ ฟื้นความยาวขึ้นมาได้แต่ในทางกลับกันถ้าคนที่ไม่สามารถที่จะ เหมือนจะเรียกว่าลบเลือนอดีตหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกอย่างรุนแรงแล้วก็ยังจมปลักอยู่ใน ความคิดวิตกกังวล อาการซึมเศร้าที่มากขึ้นเรื่อยๆเจ้าขาเจ้าเทโลเมียร์ก็ไม่ได้มีผลในการเปลี่ยนแปลงที่ยาวขึ้น ก็หมายความว่าถ้าเราบำบัดจิตใช้เวลาในการฟื้นฟูจิตใจแล้วก็ หลีก หนีออกจากอดีตแล้วก็ผลกระทบที่มันรุนแรงที่ผ่านมาเวลาเยียวยาสุขภาพจิตเราขึ้นมาเราก็สามารถฟื้นตัวในแง่ของสุขภาพกายขึ้นมาได้ ถ้าเราดูกันเราก็จะเห็นว่าคนที่ช็อกคนที่ประสบกับปัญหาสุขภาพจิตอย่างรุนแรงขั้นรุนแรงก็จะมักจะมีปัญหาด้านสุขภาพกายเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยอยู่เสมอ ก็จะเป็นแนวทางในการวิจัยที่ชี้ชัดแล้วก็มองให้เราเห็นว่า สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาได้เมื่อเราฟื้นฟูสุขภาพจิตกลับมา ก็สอดคล้องแล้วก็เป็นในทิศทางเดียวกัน จากการวิจัยขนาดใหญ่ในประเทศจีนก็พบรูปแบบว่า เทโลเมียร์ที่มีแนวโน้มที่จะสามารถกลับมาพลิกฟื้นให้ยาวขึ้นได้ กับผู้ที่ประสบเหตุ ที่มีเหตุสะเทือนจิตใจอย่างรุนแรง ในอดีต สามารถพลิกฟื้นกลับมาได้ยกเว้นผู้ที่ กลายเป็นผู้ที่มีโรคภาวะวิตกกังวลและเป็นโรคภาวะซึมเศร้า กลุ่มเหล่านั้นไม่สามารถที่จะ ยืดขาของเทโลเมียร์เทโลเมียร์ก็ยังคงหดสั้นลงอยู่แบบนั้น ก็เท่ากับว่าการสะเทือนใจอย่างรุนแรงจนกระทั่งไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้ ก็ส่งผลเสียที่สุด รุนแรงที่สุดในชีวิตของ ของคนที่รับการกระทบเหล่านั้น แน่นอนที่สุดก็จะมีหลายกลุ่มกลุ่มที่ผ่านมันมาได้แล้วกลุ่มที่ยังวนเวียนที่ผ่านมันมาไม่ได้นะครับ ข่าวดียิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่งานวิจัยค้นพบ กลุ่มที่ได้รับผลการสะเทือนใจอย่างรุนแรงในอดีต แล้วกลับมายังมีบางคนแล้วก็บางกลุ่มที่ตัวอย่างในการวิจัยขาของเทโลเมียร์ยาวกว่าตอนที่ ยังไม่ได้ ประสบเหตุสะเทือนใจ ก็จะเป็นข่าวดี อันหนึ่งเป็นแนวทางอันหนึ่งว่าทำไมคนบางคนสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ดีกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปนะก็เป็นเป็นงานวิจัยในชุดใหญ่ที่ทางเนเธอร์แลนด์แล้วก็ทางจีนเป็นคนทำก็ต่อยอดทำให้นักวิทยาศาสตร์นักวิจัย อยากจะค้นหาจอกศักดิ์สิทธิ์ยาอายุวัฒนะให้กับโลกใบนี้ ที่มีผลกระทบมากไปกว่านั้นในแง่ของโรคความเครียดและก็การวิตกกังวลและก็ความซึมเศร้าที่มีผลกระทบก็ นอกจากเทโลเมียร์แล้วเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ก็จะเจาะด้วยเครื่องมือด้วยเทคโนโลยี ลงไปลึกในถึงระดับเซลล์ถึงในระดับโมเลกุลได้สิ่งที่ค้นพบอีกอันที่มีความเครียดเข้าไปผลกระทบก็คือ ไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียเนี่ยถ้าจะ เปรียบเทียบก็จะเป็นเหมือน เตาปฏิกรณ์พลังงานที่อยู่ในเซลล์ทุกๆเซลล์ทุกๆเซลล์เนี่ย พอได้รับ สารอาหารเข้าไปก็จะต้องผ่านเจ้าตัวเตาปฏิกรณ์ตัวเนี้ยเจ้าไมโตคอนเดรียเนี่ยก็จะไประเบิดออกมาเป็นพลังงานที่เรียกว่า เอ ที พี ให้เข้า เป็นตัวที่ขับเคลื่อนเซลล์ให้เคลื่อนไหวให้มีชีวิตอยู่ เมื่อเซลล์เหล่านี้ประกอบเป็นหัวใจตับไตไส้พุงกล้ามเนื้อแขนขา เมื่อได้รับพลังงานเข้าไปเซลล์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ของมัน เมื่อไมโตคอนเดรียที่แข็งแรงเนี่ยก็จะทำให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงแล้วก็ทำให้อวัยวะ ต่างๆชิ้นนั้นๆเนี่ยแข็งแรง เขาก็ค้นพบว่าความเครียดเนี่ย ทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลง นั่นก็คือความเครียดทางด้าน จิตใจ ก็มีผลทำให้ไมโตคอนเดรียเนี่ย ระเบิดพลังงานไม่ได้เต็มที่มีการจัดการพลังงานของในระดับเซลล์ที่ ผิดปกติไปถ้ามันเป็นเซลล์ในส่วนของเส้นเลือด ตับ เซลล์ในการจัดการพลังงานน้ำตาลที่เรียกว่า ระบบอินซูลิน ก็จะทำให้ เกิดโรคต่างๆที่ตามมา เช่นเมื่อเราอยู่ในสภาพความเครียด ทุกอย่างก็จะเกี่ยวพันกันรวมถึงความเครียดทางด้านร่างกายเช่นเราเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรค ความดัน ก็จะมีผล กับเจ้าตัวไมโตคอนเดรียที่จะจุดระเบิดตัวพลังงาน เมื่อมีผลก็จะทำให้เซลล์ต่างๆที่จะเข้าไประบบที่จะลำเลียงพลังงานไปที่สมองก็มีปัญหาก็จะทำให้เกิดความเครียดง่ายขึ้นด้วยในทางกลับกันความเครียดก็จะทำลาย เจ้าตัวระบบไมโตคอนเดรียให้ มีปัญหาในแง่ของฟังก์ชันของการทำงานที่ลดลงทุกอย่างก็จะมีผลกระทบซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ร่างกายเรามีระบบ จะเรียกว่าเมตาบอลิกหรือระบบเผาผลาญที่เสื่อมสภาพลง ดังนั้น บางคนบางงานวิจัยบางสมมติฐาน ก็ยังจะพูดไปถึงว่าการที่เราเป็นโรคที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี เป็นโรคเบาหวานความดันไขมันต่างๆในปัจจุบันนี้ สาเหตุหลักๆก็คือเจ้าตัวไมโตคอนเดรียเนี่ย ทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ หลังจากที่หลายๆคนหลายๆทฤษฎีได้ทดลองแล้วก็มีการ reverse ก็คือเอาคนที่เป็นโรคพวกนี้เข้ามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่มาเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์ใหม่ มาออกกำลังกายมากินอาหารที่มีคุณภาพมาพักผ่อน มาใช้ชีวิต อีกแบบหนึ่งจนกระทั่งเขาสามารถที่จะกลับมาเป็น คนปกติหมายความว่าไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานละไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค หลอดเลือดอุดตันละ คนพวกนี้ก็มีระบบ การจุดระเบิดของเซลล์ก็มีระบบการจุดระเบิดของพลังงานในกลุ่มเจ้าตัวไมโตคอนเดรียที่กลับมา สมบูรณ์ มันก็เป็นอะไรที่สอดคล้องกันในแง่ของธรรมชาติ ก็ในกลุ่มทดลองก็ทดลองเอาหนู มาทำ เขาเรียกว่าทำในสิ่งที่ไม่ดีเช่นจับเอาหัวห้อยลง โยนเข้าไปให้มันว่ายน้ำอยู่จนเครียด หรือให้มันเผชิญกับความเครียดในรูปแบบต่างๆนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยค้นพบก็คือเจ้าตัวระบบไมโตคอนเดรียในการ ทำงานจุดระเบิดของพลังงานต่างๆของเจ้าหนูพวกนี้ที่มีการเครียด อยู่ในระยะเวลานานๆ ก็ทำให้เพี้ยนแล้วก็เสื่อมประสิทธิภาพลง เจ้าตัวไมโตคอนเดรียเสื่อมสภาพลงแล้วก็เทโลเมียร์ก็สั้นลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้น นักวิจัยก็ให้เวลาพักฟื้นอีกหนึ่งเดือน ให้เจ้าหนูเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาพที่ไม่ได้มีความเครียด นักวิจัยก็ค้นพบว่า เจ้าเทโลเมียร์เนี่ยก็ยาวกลับมาเป็นเกือบปกติก็จะเรียกว่ากลับมาในทิศทางปกติแล้วก็ ไมโตคอนเดรียก็กลับมาในทิศทางปกติ ดังนั้น ใน หนังสือในบทนี้ในตอนนี้ ในช่วงนี้ก็จะชี้ชัดให้เห็นว่า คนเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงกับความเครียดหลีกเลี่ยงกับการประสบเหตุที่จะต้องเผชิญกับสิ่งที่สะเทือนใจ สิ่งที่เลวร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นก็เข้ามามีผลกระทบอย่างรุนแรงกับ ร่างกายของเราทั้งในระบบเซลล์ระบบไมโตคอนเดรียในระบบของเทโลเมียร์ที่สั้นลง แต่ข่าวดีก็คือว่า เราสามารถที่จะกู้มันกลับขึ้นมาได้ ดังนั้นก็คล้ายๆกับหนทางทางพุทธศาสนาที่เราเข้ามาบำบัดจิต เข้ามา ทำจิตใจปล่อยวางเข้ามายืนอยู่บนปัญหาในทัศนคติที่บวก สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะทำให้ร่างกายเรากลับมาฟื้นตัวแล้วก็เทโลเมียร์กลับมายาวขึ้นได้ ในขณะที่ในทางกลับกันถ้าเราจมปลักอยู่กับปัญหาเป็นระยะเวลาที่นาน เป็นปีๆเป็นหลายๆปีร่างกายเราก็จะต้องถูกบั่นทอนแล้วก็เสื่อมสภาพลงอย่างที่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าความเครียดก็ทำลายสุขภาพแต่มันทำลายในลักษณะไหนในหนังสือเล่มนี้ในวิทยาศาสตร์ฉบับสมัยใหม่ก็เจาะลึกลงไปให้เราเห็น ภาพที่มันชัดเจนว่ามันทำลายอย่างไร เดี๋ยวในบท ถัดไปในตอนตอนต่อไปก็จะมีในรายละเอียดว่าเราจะฟื้นตัวมัน ด้วยวิธีไหนหรือมันมีเหตุอะไรที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้สำหรับ สัปดาห์นี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
สถานีกินอยู่เป็น three sixty degree Tips of Life here.